ค่ะสวัสดีด้วยค่ะ มื้อนี้อากาศดีๆอิ๋วสิพาปลูกสะระแหน่ พิเศษนิดนึงปลูกในน้ำเลยค่ะ พอดีว่าอิ๋วได้กิ่งพันธุ์มา เพิ่นขายอยู่ตลาดกำละห้าบาท อิ๋วซื้อมาทั้งหมดสามกำ เอ่อ บอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆก่อนนะคะเด้อการเตรียมกิ่งพันธุ์เจ้าเฮาซื้อมาจากตลาด อันนี้อิ๋วซื้อมาสองมื้อแล้ว ไปเฮ็ดจั่งใดคือสิยังความสดอยู่จั่งซี้นะคะ ห้ามใส่ตู้เย็นเด็ดขาดเลยค่ะเด้อซื้อมา ซื้อมานี่อย่างนี้อิ๋วของอิ๋วได้มาสามกำอันนี้กำหนึ่งแล้ว สองกำอยู่ในนี่เพิ่งเอาออก นี่เอามาจังสี่เอาถุงสวมไว้จังซี่เลยค่ะ เอาถุงสวม บ่ให้ถืออากาศ นี่แล้วก็เอาน้ำแช่ แช่ลงทั้งจังสี่เลยเลยค่ะ ไม่ต้องเฮ็ดหยังกับเพิ่นเลยเอาตั้งไว้จังสี่ ถ้าเอาแช่ลงจังซี่โดยที่บ่เอาถุงครอบ เปอร์เซ็นต์การเหี่ยวการเฉา เอ่อ จะมีสูงเพราะว่าเพิ่น โดนลมโดนอากาศแล้วเพิ่นสิคายน้ำคายได้น้ำ แล้วเพิ่นก็จะเหี่ยวในบางยอดที่เพิ่นบ่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้เอาถุงครอบไว้แบบนี้ รับรองนี่สดจังซี่อยู่ตลอดเลยคือจั่งเฮาเด็ดมาจากต้นใหม่ๆแล้ว ยามเราเอาไปปลูกมันก็จะ ออกหากได้ไวนะคะ การปลูกในน้ำ มื้อนี้สิ เอ่อบอกวิธี เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ตัด เพื่อจะให้หากออกซะก่อนเด้อค่ะเพราะว่า ได้กิ่งมากระทันหัน ยังยังบ่ทันได้ เตรียมปุ๋ยอยู่เดี๋ยวถ้าปุ๋ยมาแล้วเดี๋ยวอีกก็สิสอนไปในขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆหาซื้อ เอ่อฟองน้ำแบบนี้นะคะ ขายปลีกจะตกแผ่นละสิบบาทถ้าเราซื้อยกโหลก็จะถูกลงกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วเอามาได้ได้จังสิมาแล้วก็เอามากรีด ที่เพิ่นแช่น้ำแล้วแล้วเอามากรีดเป็นร่องๆนะคะ นี่ แช่น้ำนี่กรีดกรีดเป็นสามช่องสี่แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆที่ขนมเลยค่ะแล้วก็เจาะหูตรงกลาง เจาะหูตรงกลางเอาคัตเตอร์เสียบลงไปเลยค่ะพอได้เอากิ่งพันธุ์เขาเสียบลงได้ นี่จังสี่แล้วก็แช่น้ำให้ชุ่มเลย บ้านนี้เขาก็ไม่เตรียมกิ่งพันธุ์ เพื่อนๆจะสามารถเสียบ ทั้งกิ่งยาวจังสี่เลยก็ได้ โดยการรีดรีดใบ รีดใบที่มันจะถือน้ำที่มันจะเสียออกนะคะแล้วก็จิ้มลงจังสี่เลยไอ้ช่องที่เขาเสียบไอ้เห็ดเป็นหูไว้อะค่ะ เสียบลงไปเลย เสียบให้ ให้อ่าขอมันพ่นพ่นลงมาให้ถือให้ไปจุ่มในน้ำค่ะเดี๋ยวหากมันก็สิได้ออกอาจังสี่เลยก็ได้ นะคะ หรือสิตัดเอาแต่ยอด สิตัดเอาแต่ยอดเทิงมันก็ได้นะคะ เอามีดคมๆตัด รีดใบออก นี่เอาแช่ไว้ประมาณ สิบมื้อ ถ้า อ่า ฮู้ได้จั่งใดว่ามีฮากออก คือยอดเจริญตัวนี้เพิ่นจะพุ่งขึ้น เฮาเฮามายกเบิ่งเฮาจะเห็นมีฮากขาวๆออก อันนั้น ยาวยาวเติบแล้วเดี๋ยวอีจะสิพาใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวจะบอกในขั้นตอนต่อไป อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมซะก่อนเพื่อนๆถ้าสิเฮ็ดน้ำอิ๋วก็คือเตรียมแบบนี้ซะก่อนนะคะเด้อ เอาแช่ไว้ในน้ำเปล่าเด้อบ่ได้น้ำปุ๋ยน้ำใดเด้อค่ะ น้ำเปล่าแล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่ม พอเพิ่นออกฮากเรียบร้อยแล้วเฮาจั่งสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไป ง่ายๆเลยค่ะ นี่เป็นลักษณะจั่งซี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวอิ๋วก็สิเฮ็ดในขั้นตอนต่อไปอิ๋วเจาะรูเจาะไดไว้แล้วเรียบร้อย จะเฮ็ดมันจะให้เต็มถาดเลย เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะคะเด้อ รับรอง เฮาสิมีสะระแหน่กินแบบง่ายๆบ่ต้องได้ยากนำดินเลย นี่เตรียมไว้ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจ้า